ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน <laughs> 小雪ล่ะ 小雪 สวัสดีค่ะเรียง ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่อำเภอหยงเซิ่งของเมืองเอ่อของเมืองลี่เจียงนะคะ ไปดูอะไรป๊าป๊าไปดูดอกบัว <laughs> ช่วงนี้ดอกบัวกำลังเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวลงไปดูกัน
นี่เป็นสะพานแขวน
สะพานแขวน
这个桥是老式的。
ข้ามแม่น้ำจียางซี
อืม สะพานแขวน
你们买个酒别走。
โอ้ โอ้วันนั้นไป ไปเข้าไปที่ภูเขาอ่ะแขวน
金安金沙江大桥。
ปัก เออปักปักไว้ที่ภูเขา
应该当家。
金是金沙江大桥。
我介绍家当家，
เนี่ย
我介绍家去把这个。
เขา เขาแขวน
ตอนนี้ก็คือเป็นตำบลเอ่อซันชวนที่เราจะไปดูดอกบัวดูเห็นไหมคะ คือเขาปลูก ดอกบัวเป็นแบบสินค้าเกษตร ของตำบลนี้เลยค่ะ แล้วที่มันจะแบบรอบๆเป็นภูเขาหมด แล้วก็ที่เนี่ยเป็นที่ต่ำสุด เนี่ย อันนั้นน่ะ芒果汁给奶奶。
ร้อน อ่า
你要喝什么？你要喝什么？
ตอนนี้ เรา
这个你可以喝。
เรามาแวะทานทานข้าวกลางวันฮะ
哦，捡起来。
ที่ที่เนี่ยแหละนะครับเอ่อตำบลซันชวนอำเภอหยงเซิ่งเนี่ยนะฮะ เออมาแวะที่นี่เดี๋ยวสังเกตฮะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูก่อนดูฮะ นี่คือร้านอาหารนะแต่ว่า คือแทบจะ ทุกครอบครัวเขาก็จะปลูกดอกบัวเนี่ยฮะอันนี้ยังยังไม่ได้ไปถึงจุดที่ที่เขาปลูกกันเยอะๆนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นที่ว่างของของของหมู่บ้านหรือว่าอะไรเงี้ย คือเขามีที่เขาก็จะปลูกดอกบัวอะไรเงี้ยฮะสำหรับ สำหรับเอ่อตำบลนี้โดยเฉพาะเลยนะตำบลชื่อชื่อชื่อซานชวนฮะ เอ่อแล้วทีนี้เนี่ยนะฮะเดี๋ยว เอ่อมาแวะทานข้าวเนี่ยก็ จะให้ทุกคนได้ดูฮะมันจะมีเป็นเมนูเกี่ยวกับบัว นะครับมันจะมีเกี่ยวกับรากบัวแล้วก็ยอดของบัวนะเมื่อกี้เจียวบอกว่า ว่ามีมีมีอยู่สองเมนูเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูกันว่าเขาเอาไปทำอะไรและอร่อยหรือเปล่านะฮะ แต่ตอนนี้ต้องนั่งรอกันประมาณครึ่งชั่วโมงครับ เออ รอกันครึ่งชั่วโมงเพราะคนก็พอดีพอดีเนี่ยก็เยอะนิดหนึ่งฮะให้ดูตรงนี้ว่าว่าเขาปลูกบัวกันเยอะแค่ไหน นะฮะเห็นไหมตรงนู้นตรงนู้นก็มีนะฮะเดี๋ยว เอ๊ะตรงนี้ต้นไม้บัง แป๊บหนึ่งนะฮะ เนี่ยฮะ เห็นด้านข้างตรงนู้นไหม นะฮะเห็นไหมด้านนู้นนะฮะ ก็มีปลูกบัวอยู่นะครับ อืม ร้านอาหารตรงนี้อันนี้เป็นบ่อบ่อเลี้ยงปลาครับ อันที่ที่เรามานี่คือหมายถึงว่าเป็นเทศกาลเลยใช่ไหม
คือมันจะมีบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเกษตรอย่างเนี้ย
อืม
เขามาจัดเป็นเทศกาลให้ชมดอกอย่างเนี้ย
ให้ให้ใครนะ
ให้ให้ชมดอกบัว
อ๋อให้ชมดอกบัว
เฉพาะช่วงนี้ไง
แต่ที่จริงก็คือก่อนหน้านั้นก็ไม่ไม่เคยมีเทศกาลมาก่อนใช่ไหม
อันนี้เพิ่มปีที่สอง
อ๋อก็คือเมื่อก่อนก็ ถ้าจะมาก็
ก็เขาก็แค่ปลูกปลูกเป็นเกษตรเฉยๆอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปขาย
ปลูก ก็เหมือนข้างๆเนี่ยนะแต่ว่ามันมันแบบบางที่มันกว้างๆใช่ไหมก็แค่มาดูกันเฉยๆอ๋อแต่นี่มันเป็นเทศกาลเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องไปดูว่ามีอะไรบ้างครับอันนี้คือที่ที่บอกใช่ไหมหนึ่งเมนูแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่
这是鱼干。
มันเป็น
这是荷花煎，
哦。
สังเกตนะเป็นรากบัวแต่เป็นรากบัวเล็ก
荷煎。
แล้วรากแล้วรากบัวใหญ่เขาไม่มีเหรอหรือว่าเขาตั้งใจทำเอามา
ก็อันนี้เป็นเหมือนแบบรากที่แบบ
อ่อนๆ
กำลัง
เป็นรากอ่อน
เพิ่มขึ้นมาที่เป็นอ่อนๆนะคะ
อ๋อเพราะถ้ารากบัวทั่วไปมันจะแข็งเนาะ
และใหญ่ๆ
เอออันนี้มันน่าจะนิ่ม
จะมีเฉพาะช่วงนี้
น่าจะหวาน อ๋อ
เพราะว่ามันช่วงนี้มันเพิ่มขึ้นไง
งั้น เออมันยังไงอ่ามันต่างต่างจากรากบัวปกติไงมัน
มันจะแบบหวานนะ
หวานกว่านิ่มกว่า
อืมใช่
อืม อ๋อตรงนี้ครับตอนแรกผมนึกว่าเป็นอ่าถั่วฝักยาวชุบแป้งทอดไม่ใช่ครับเป็นเนี่ยฮะ
不香，还是好吃的。
你擦点嘛。
แต่ที่เจียวบอกเมื่อกี้ก็คือเป็น
我帮我们打点米饭哈的。
ยอดนะฮะยอดดอกบัว
啊，这个鱼你看这半是不辣的哦，
นะครับเมื่อกี้ผมชิมแล้วเนี่ยผมหักให้ดูนะฮะอ่าเนี่ยมันยอดของมัน
呀呀，一般就不辣。
เขาเรียกว่าไงมันมันมัน
看起来好好吃的，奶奶。
嗯。
กรุบกรุบเลยไม่ใช่ไม่กรอบอ่ะ
等一下，等一下。
คือ
小心鱼刺啊！
คือหนุ่มๆอ่ะเหมือนเหมือนยอดยอดดอกที่มัน มันหนุ่มๆอยู่อะครับอ่อนๆนะฮะ
那一个话吗？
ก็ นิ่มมากอร่อยดี
我让他打饭来。
นี่อีกอย่างหนึ่งครับที่ที่ที่เนี่ยที่ตำบลซานชวนเขามีเขามีชื่อเสียงก็คือแฮมหมูที่นี่
鱼鱼啊，不要用手。
เขาจะ อร่อยหน่อยนะครับปกติแฮมแฮมหมูยูนนานก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับแต่ที่นี่ก็จะจะอร่อย อร่อยขึ้นไปอีกว่าไง
下饭吃。
อืม อ๋อมันจะหมูเขาหมักหมักดี
哎呀，看你这个面还是好吃哎。
หมักแล้วมันนิ่มครับ
谢谢来，妈妈给你打点饭，可以下饭吃就好吃。
ปกติ มันจะเค็มๆเขาจะหมักด้วยเกลืออยู่แล้วนะฮะ
下饭吃。
มันเค็มๆหน่อย ตอนนี้นะฮะไม่ใช่ปลาสองตัวนะครับเป็นปลาตัวเดียว อันนี้ก็เป็นปลาทับทิมเนี่ยแหละนะฮะ
来，嗯，
แต่ว่า
吃。
ครึ่งหนึ่งเขาทำเผ็ดครึ่งหนึ่งเขาทำไม่เผ็ดนะเผื่อเผื่อเด็กกินฮะ
小心啊！
แต่ให้สังเกตดีๆนะฮะครึ่งด้านไม่เผ็ดอ่ะ ยังมีเขาเรียกว่าควาเจียว
อันนี้ก็มี
อ่า ควาเจียวเนี่ยมันจะมีความชาลิ้นนิดนึงนะฮะ
小心鱼刺啊！
อ่า
那这个拌鱼好吃，奶奶你可以吃这边的，这边
อืม เอออาจจะไม่ค่อยเห็น
辣也是不是特别辣。
นะฮะเออเพราะมันเล็กเกินถ่ายไม่ได้ก็ดูอย่างนี้ก็ได้ฮะ เนี่ยควาเจียวที่เป็นเม็ดเม็ดคล้ายๆพริกไทยอะฮะ อ่าจะกินปลาเป็นไงบ้างจะกินแบบเผ็ดหรือว่าแบบจืด
可这吃嘛，我塞嘛可惜哇。
拍
แบบเผ็ดนะแบบจืดมันจืดไปเหรอ
我打打不上什么？
这个有点牛逼的。
แบบจืดมันจืดไปใช่ไหม
那你个了？
อืม
那伢子就是妈妈，
อันนี้ก็ไม่มีรสชาติ
อ๋อแสดงว่ามันอาจจะ
奇怪，不怪了，可能。
ต้องเอาที่มันราดพริกมาใส่ด้วยนะฮะ ข้างในเนื้อปลาอาจจะจืดนิดนึง อันนี้ก็เป็นแผนที่ฮะว่าเออบริเวณตำบลเนี่ย มีจุดที่แบบว่าสามารถชมวิวตรงไหนได้บ้างนะฮะ โอ้ที่นี่ร้อนมาก ร้อนร้อนร้อนนะฮะ ร้อนแดดด้วยฮะเพราะว่าฟ้าค่อนข้างใสสังเกตนะฮะฟ้าใส กิ๊กเลย ไม่มีเมฆเลยฮะ เอ่อเจียว ซีซีสโนวิสันดีใจเอ่ออยู่อยู่ข้างหน้านะฮะ แม่เจียว แต่ร้อนมาก อ๋อ เออ หนูพามาดูอะไรวันนี้
อืมทำไมดู อันนี้
ดอกบัว
ป๊า
ดอกบัวค่ะ
ป๊าป๊าป๊า
ฮะตอบป๊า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 พูดเองฮะโอเคโอเคป๊าป๊าพูดเอง อ๋อนี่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 ตรงนี้ก็ เราก็จะเริ่มเห็นแล้วฮะว่าเห็นไหมมีลานเออไม่ใช่มีลานดิเขาเรียกว่า บริเวณ ฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกทีฮะ เป็นดอกบัวทั้งหมดครับ นี่เราเดินไปนะฮะ แถวนี้ก็ดูบรรยากาศนะครับ อาคารบ้านเรือนแถวนี้เออ แต่ละบ้านเออบ้านบางบ้านเขาก็ตกแต่ง นะฮะด้วยกระเบื้องที่มันเป็น เกี่ยวกับดอกบัวนะฮะ โอเค เออตรงนี้ก็วาด <laughs> วาดผนังเป็นเกี่ยวกับดอกบัวครับ โอเคเดี๋ยวอาจจะเดินเดินไปไกลเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบเอ่อสมมติว่าเป็นที่ของใครอย่างเงี้ย เอ่อมันไม่ใช่ที่ของของทุกคนนะคือมันรวมๆกันนะเขาก็จะมีทางเห็นไหมฮะ เหมือนทางเข้าให้เข้าไปดู อย่างของตรงนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูเทศกาลดีกว่าไม่รู้ว่าเขาจัดอะไรบ้าง นะฮะอยู่ด้านหน้านู่นนะครับ เออลองดูรถ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าสามล้อที่ เขาใช้กันเองเห็นไหมใช้กันเองฮะ <laughs> เห็นเด็กๆแวะแล้วฮะ <laughs> ลองทายฮะแวะอะไรฮะแวะซื้ออะไรกัน นะครับ อยู่ตรงนู้นฮะ อากาศร้อนต้องกินเลยฮะ อ่ามีเปิดฝาแล้วฮะ ไอติมครับผม
那你里面坐下嘛，来来。好，
อ่าไอติมแล้วก็มี
把那里面有两块钱，坐一下，坐一下。
เครื่องดื่ม
我我拿个这个。
เครื่องดื่มตัวนั้นเขาเรียกเหลียงชาฮะเหลียงชาก็คือ มันคล้ายๆลอดช่องอะแต่ว่าเขา มันบ้านบ้านบ้านเราเขาจะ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 ทำเป็นเครื่องดื่มก็ได้นะบางคนก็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 ดื่มกันใส่แก้วใช่ไหมฮะเออแต่นี่เขาก็จะ อย่างเงี้ยฮะ
你给没？
ไม่ไม่ ตอนนี้ยังไม่อยากกินเดี๋ยวค่อยกิน
你们两个可以先要一个，然后
นะฮะ
啊，你们两个人里面坐下嘛，两个热吗？
นะคล้ายลอดช่อง แต่ว่าเขาจะเป็น
太热了，去。
เขาจะใส่พวกน้ำตาลทรายแดง
这个凉下白啥？你是冰得的。
好喝不？我好吃น้ำแข็งมากเลย
อ๋อ
我不要这个味道。
只有这个味道，你看姐姐也是这个味道，你看，
นะฮะ
妈妈，我要这个。
你看姐姐的也是这个味道，
你背两下就行了。
啊。
อืมเจซีกินไอติมนะฮะ
烧好的，那就是。啊，如果热的话，那就坐下。
พองกหัวฮะคือโอเคนะฮะ
那么让开，让开，我算。
หน้าแดงเลย
别说来了，来，我来。
เดินไปเดินมาฮะ สรุปคือตรงนี้ไม่ไม่ไม่ใช่จุดเทศกาลครับที่เดิน เดินจากถนนนี้เข้ามา คือเลี้ยวผิดฮะเมื่อกี้จากที่จอดรถแล้วเลี้ยวขวามาเนี่ยผิดต้องเลี้ยวซ้าย <laughs> ก็เลยต้องเดินเดินกลับไปที่เดิมนะฮะ แถวนี้มันจะเป็นแต่ แต่แต่แต่เขาเรียกว่าอะไรเป็นของชาวบ้านที่เขาปลูกบัวนะไม่มีเทศกาลครับ โอ้เขาบอกว่า เอ่อไม่ไกลฮะไม่ใช่ฮะ ไกลครับต้องเอารถมาเลยนะฮะ ไกลเป็นกิโลได้อยู่นะฮะกิโลเมตรอะนะแล้วมันร้อนมันเดินยากก็เลยต้องเอารถมาขับมาจอดใกล้ๆนี่ฮะ นี่ครับ งาน ก็ลองดู อ๋อมันก็เป็นงานแบบ ก็ เหมือนงานแบบไง แสดงสินค้าอะไรพวกนี้นะฮะ เดี๋ยวต้องดูว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นขายดอกบัว ขายกล้วย อันนี้วอลนัทฮะ วอลนัท อันนี้ก็เป็นพวกน้ำมันน่าจะเป็นน้ำมันพืชหรือว่าอะไรนะฮะ อืม เป็น พวกสินค้าเกษตร อ๋อ นี่เป็นพวกหม้อทองแดง ดินเผา อันนี้มันเป็นแป้ง แป้งที่เขากินเรียกว่าเหลียงเฟินนะฮะเมื่อกี้ ครับคนที่นี่ชอบกินอันนี้งานหวาย อย่างงานไม้ไผ่เอ๊ะเอ๊ะงานหวายนั่นแหละจะเรียกว่าไงดีไม้ไผ่ไม้ไผ่ งานไม้ไผ่ฮะ ขนม อ๋อ เป็นของเกษตรของกินเยอะหน่อยนะครับ ผมเดินเร็วนิดนึง อ๋อเป็นของกิน นี่เหล้าฮะเหล้าขาว นมผลไม้ พวกขนม ขนมของแห้งพวกนี้นะครับถั่วตัด มันทอดพวกนี้
糖水，糖水，单川糖水子。
โอ้นี่ยำตีนไก่ฮะ <laughs> ยำเรียกว่าอะไรยำเท้าไก่ก็ได้นะแต่ว่ามีหลายรสชาติฮะ พอดีกินข้าวกันมาแล้วครับ อ๋อนี่เป็นพวกคล้ายแบบซาลาเปาทอด เล็กๆ เครื่องทำแป้ง แป้งข้าวโพด อ๋อเป็นเทศกาลแบบ ไม่ ไม่ไม่เกี่ยวกับ ไม่เกี่ยวกับดอกบัวที่นี่ฮะ เป็นเป็นงานแสดงสินค้าเฉยๆนะแต่เขาก็ประกาศนะ ประกาศใหญ่เลยครับ ประกาศใหญ่เลยก็คือผมอยู่ในที่ลี่เจียงอะนะฮะอยู่ในในในลี่เจียงนี่มันเป็นเป็นอำเภอด้านนอก อ๋อ อ๋อเขาแบ่งเป็นโซนๆหลังๆมานี่เริ่มเป็นเสื้อผ้าฮะ อ่าเริ่มเป็นเสื้อผ้า เสื้อผ้าจะเยอะเยอะหน่อยนะครับ เครื่องแต่งกายนะครับ อ๋อ ที่จริงจุดนี้ก็จะมีจุดเปิดงานงานแสดงตรงนี้ด้วยนะแต่ว่าน่าจะ น่าจะมีกันช่วงตอนเย็นนะครับเพราะว่าตอนกลางวันนี้มันร้อนๆหน่อยนะครับ แต่มองไปทางไหนเนี่ยก็จะมีแต่ที่เป็นสวนดอกบัวทั้งนั้นนะครับที่เขาปลูกไว้ หมูหันนะฮะ อ้าวอ้าว
哎，
ไปไหนฮะ
我在找你来了，
ทำไม มีอะไรแน่เลย มีอะไรเหรอคะข้างหน้าทำไมต้องมาเรียก
我这家找去找给了生意了。
แสดงว่าต้องมีอะไรแน่ มีอะไร อ๋อ เนี่ยมันลากผมไปเลยดูนะฮะ อ๋อ อันนี้อะไรนี่จะ
我说是你们去的，哎，我这个。
อันนี้จะทำไม
เข้าไปดูดอก
ต้องต้องเสียค่าเข้าเหรอ
อ๋อเสียค่าเข้าคนน้อยมาก
อ๋อเท่าไหร่
คนละยี่สิบบาท
คนละยี่สิบบาท
哇，哎呀，姐姐，
อ๋อคนละสี่หยวน
这回来呢，阿子就买还不在我，
อ๋อคนละสี่หยวนฮะ
姐姐。
อ๋อตรงนั้นมันจะมีเออโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
我把抓回过来从那边走去吧，把车来了，那个那边，
เนี่ยสวยไหมฮะ
边边在骂呀。
มีดอกบัวอยู่ข้างๆนะครับ ท้องฟ้าใสๆฮะ
哦，好早个反应。
เอ๊ะดอกบัวยังบานไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อะนี่ ไม่ยังไม่ค่อยไม่ค่อยบานเยอะเท่าไหร่
คือ我ไม่รู้เคยได้ยินบอกว่ามันจะบานตอนเช้าอะไรไม่รู้
อ๋อเหรอเออ <laughs> อันนี้ผมก็ไม่รู้
แล้วเดือนเจ็ดเนี่ยจะบานเยอะที่สุด
อ๋ออาจจะ
อีกสักสิบวันอ่ะ
อ๋อ
啊，从来就小毛我们我来。
นะฮะ โอ้ยดีที่แดด
哎，那个你我不出来了。
แดดหายไปนิดนึงฮะโอ้ เมื่อกี้คือไหม้เลยฮะ เออตอนนี้โอเคมีลม มีลมด้วยนะครับแล้วก็แดดแดดเริ่มจางลงฮะ
我们去买个衣服。
โอเค
我说这个。
โอ้ยังมีทางเดินไปถึงตรงนู้นเลยสงสัยทางออกอยู่ด้านนู้นนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเรา มีตรงนี้ว่างพอดีเราพักกันตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะ
你看，
นะครับ ท่ามกลางดอกบัวนะฮะ ที่ยังไม่ค่อยบานเยอะเท่าไหร่นะครับได้ยินเสียงอะไร
俺拿子我是你过来玩。
我们都能看不，
อะไรเสียงอะไรคะ
我们都你了。
อ๋อโดรนโดรนนะฮะ
哎，你别是别来。
มีไหนเนี่ยเออมันเล็กเล็กแล้วมองไม่เห็นแล้วครับอ่าน่าน่าเห็นนะฮะ
游戏。
โดรนโดรน
哦，
เออเขาโดรนมาถ่ายนะฮะ
我
哦，罗娜。
哇，西西，哇，出去了！十号麦和古来明吧。
我说如果有的话，
嗯。
香了，我感觉。
小雪。
เขาจะ ห้อย คิว อาร์ code ไว้ฮะ ห้อย คิว อาร์ code ไว้ใน เอ่อในในเอ่อในที่ตัวนะจ่ายตังค์กัน
谢谢，生意好。ได้ของเยอะจังเลย
ได้ของเยอะจังเลยของของคนอื่นนะ <laughs> ไม่ใช่ของตัวเอง ของเด็กของผู้ใหญ่ครับ แต่ยังไม่จบนะเดี๋ยวเราจะไปดูอ่างเก็บน้ำตรงนี้อีกนิดนึงนะครับเห็นสวยเลยตรงนี้เมื่อกี้ตอนที่มองจากตอนขับรถด้านบนลงมาโอ้โหสวยมากเดี๋ยวเราไปดูนะฮะ
ไปเองนะ <laughs> ร้อน
爸爸，
สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีก่อนจบอ่า
no
ค่ะ
no，
หนูเป็นอะไร หนูเป็นอะไร
我喜欢这里。
อ๋อน้องสโนว์บอกชอบที่นี้ซีซีชอบไหมคะ
有大雨，
ก็ได้อยู่นะ เออเป็นอ่างเก็บน้ำตรงนี้ฮะก็ใกล้ๆใกล้ๆเมื่อกี้เลย
我还想去游泳。
โอ้ กินน้ำกันเยอะมากฮะกินไอติมก็สองรอบแล้วนะครับน้ำก็หลายขวดเลย อ่า <laughs> ร้อนสุดๆวันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ